สวัสดีครับแฟนๆ Golfjetsup ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ไม่น่าใช่ประเทศไทยนะ
อยู่ที่อินเดีย
เฮ้ย
เฮ้ย อินโด
อิน อินโดนีเซียนะครับ จาการ์ตา เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศก็รถจะค่อนข้างจะติดนิดนึงนะครับ บีบแตรกันอย่างหนักหน่วงนะฮะ ก็ความรถติดก็คงไม่ต่างจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ อืม นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางด้วย Grab นะครับ จะไปที่สนาม Damai Indah นะครับ บี เอส ดี Course นะครับ เพราะว่าในกลุ่มของ Damai Indah เนี่ย มีหลายสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสนามเป็นไงบ้างนะครับ พวกเราเคยมาเล่นที่นี่กันหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็อยากจะให้แฟนๆได้เห็นว่าสนามกอล์ฟต่างประเทศเนี่ย มันมีความแตกต่างจากเมืองไทยยังไงนะครับ แล้วสภาพเนี่ยมันดีเหมือนเมืองไทยไหมนะครับ โอเคครับ อ่าคราวที่แล้วที่ Golfjetsup ครับ ถึงหน้าสนามนะครับ ก็เดินทางจากโรงแรมประมาณไม่เกินสิบนาทีก็ถึงสนามแล้วครับอากาศก็จะขมุกขมัวนิดหน่อยนะครับ ที่นี่อินโดนีเซียผ่านไปหลุมแรกก็สนามก็ไม่ได้ดีเหมือนที่เคยเป็นนะครับที่นี่ เดี๋ยวจะไล่เรียงดูซิว่ากรีนเป็นยังไงนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูว่าสนามเมืองไทยเนี่ย มันถือว่าสุดยอดแล้วนะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักกอล์ฟจริงๆนะครับ เพราะว่าพอเรามาต่างแดนอย่างเงี้ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเอ่อเรื่องของการ maintenance ดูแลสนามเนี่ย เมืองไทยอันดับหนึ่งจริงๆอ่าสนามนี้ออกแบบโดยแจ็คนิคลอสนะครับอ่ นี่เราก็กำลังนั่งรถกอล์ฟ ไปที่ tee off หลุมสองนะฮะ อันนี้จะเป็น รู้สึกจะเป็นพาห้า นะครับอันนี้พาห้า หลุมแปด นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพ tee off นะครับ tee off นี้ต้องบอกว่ามันทำใหม่นะครับคราวที่แล้วมันจะเล็กกว่านี้เยอะเลย อันนี้มันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะดูสภาพหญ้า ผมว่าเมืองไทยสวยกว่าเยอะเลยนะ หญ้าเนี่ย เป็นไงหลุมนี้เล่นไง ด็อกซ้ายนะ เฮ้ยตัดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแต่ต้นไม้นี่มันดูใหญ่ขึ้นนะทางซ้ายเนี่ย เออ โอ้โหโคตรสวย สวยจัด ใช่เลยนะ draw
ไม่รู้ข้ามไปถึงแฟร์เวย์ผมไม่รู้ต้องไปดู
เออ
อืม คมจริงไว้ไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์
สนามเมืองไทยสวยกว่าไหมผู้สิทธิ์สภาพหญ้า นะ
สภาพหญ้ามันก็เมืองไทยดีนะถือว่าดีนะ
อืม
ดูแลกันดีนะ
ใช่
อืมแต่ layout ที่นี่มันก็สวยไงใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอ่ะการดูแลอะไรเงี้ยเขาอาจจะ ลด cost อะไรก็ได้ใช่ไหม
อ๋อมีสิทธิ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ เป็นสนามที่เนียนอยู่เหมือนกัน
อืม
อืม
ปีสองสามปีที่แล้วที่เรามานี่คือเนียนเลยนะที่เนี่ย
ใช่
อืมแต่ตอนนี้อาจจะพยายาม ให้อยู่รอดก่อน
save cost อ่ะอืม
อืม เพราะว่าประชากรกอล์ฟที่นี่อาจจะน้อยกว่าเมืองไทยนะครับ
อืมเมืองไทยก็เริ่มน้อยแต่ก็ตอนนี้ก็กลับมาบูมแล้วนะกอล์ฟ
ใช่กลับมาบูมแล้ว
แบบว่าโอ้โหหนำดงหนำไดเต็มสนามกอล์ฟก็เริ่มคนเริ่มเยอะขึ้น
อ่า อืมมีนักกอล์ฟรุ่นใหม่ๆมาเล่นเยอะเลย เป็นวัยรุ่นอย่างพวกแฟนๆ
ใช่
Golfjetsup เนี่ยน่าจะมีนะที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟเนี่ยนะ
อืม
อืม คือกีฬากอล์ฟมัน ให้ประโยชน์มากๆเลยนะ
อ่า
เออ ทั้งร่างกายและจิตใจ
อ่าใจ
ใจหมาดิอ๋อ
มันก็ไปได้หลายทางนะจิตใจถ้าตีกอล์ฟเนี่ย
จะเครียดก็ได้นะอ๋อจะเครียดก็ได้จะสบายใจก็ได้นะ
อืมแต่ว่า มันก็เป็นเกมอะกีฬามันก็ต้องมี
อ่า นี่แหละชีวิตนะ
ใช่ไหม อืมมันมีอารมณ์หลายอารมณ์อะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะแล้วโปรภูสิทธิ์อารมณ์ไหนครับ
อืมตอนเนี้ยลมไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
เอา ไม่ได้ซื้อซิมกันนะฮะพอดีที่สนามบินนี่คือคนรอเป็นล้านคนนะที่จะซื้อซิม เมื่อวานไปห้างแล้วก็ไม่มีนะครับมีแต่รายปีเราคงไม่ได้อยู่เป็นปีนะครับ อืมแต่เดี๋ยววันนี้ลองทดสอบใหม่ หาที่ใหม่ พาห้าหลุมสี่ กวนหน้าก็เป็นคนไทยนี่แหละครับ นี่นะครับแต่ความแตกต่างของสนามกอล์ฟ ที่เมืองไทยกับ ที่ต่างประเทศหรือที่อินโดเนี่ยที่อินโดจะค่อนข้างไว rough ยาวนิดนึงนะครับอย่างลูกนี้ได้มาเนี่ยเนี่ยจะเห็นว่า มันจมลงไปเยอะเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ อืมก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พาสี่ครับ one on เดี๋ยวดูภูสิทธิ์จะ one on อีกไหม เดี๋ยวดูว่าหลุมนี้จะ one on อีกไหม อ่า ส่งแฟกเหรอ โอ้ย on อีกแล้ว อุ้ย on เลยว่ะ on เลย
มาวันออนกันที่อินโดอีกอีกครับเอ
<laughs>
อ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย ไปกินอะดิ
Safe นี่ นี่โกนหน้าบอก safe
จริงป่ะ
safe
เอาเหรออ๋อ นี่ครับ one on มาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูโปรภูสิทธิ์พัตต์ eagle กันหน่อย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันซ้อมแต่ก็นับครับ พัตต์ eagle ครับที่หลุมพาสี่สั้น โอ้โห โอเคถือว่าถึง
อ่า
เฮ้ย
มันไม่ค่อยเรียบอะเนาะ
อืม เลี้ยวเยอะเลยเนาะ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบสามหลา ทางลงนะครับภูสิทธิ์ใช้เหล็กเก้าครับ เขาบอกไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวดู ถึงไหม เอ้ยถึงเว้ย แบบถึงเกือบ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 สั้นอะ แต่ไม่อยากเลยใช่ปะ หลังหลังกรีนมัน ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับถ้าเลยไป อืม ไหว
บางอะ
หืม
เดี๋ยวนี้ชอบตีโดนข้างล่างหน่อยนะ
ลุ้นอะไร บังเกอร์ kick left นี่เราวนกลับมาที่อุโมงค์เดิมนะครับ เราจะไป tee off หลุมเก้ากันแล้วครับ ต้นไม้สวยงามนะครับ ที่นี่ ป่าธรรมชาติ อ่า นี่นะครับ ได้หนึ่ง subscriber แล้ว say hi หน่อย Hi <laughs> แคดดี้ของผมเองครับ อ่า say hi Hi <laughs> เอาเอาแล้วครับโปรบุสิตไม่รีรอครับ ปึ๊บ อือหือหลุมเก้าแล้วฮะ ซ้อมด้วยความรวดเร็วครับวันนี้ ธุระเยอะ สายซ้ายไม่น่าจะเกี่ยวจะจะโดนหน่อยหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เล็งซ้ายแล้ว เฟดได้ไหม
อ่ะจัดไว้ นี่นะครับ ผมให้โปรเจกต์เล็งตรงขอบซ้ายขวา แล้วก็เฟดไปที่ขอบตึกนะครับ อืมตรงนี้สตาร์ทซ้ายไปหน่อยนึงนะฮะ
ตามฝั่งเลยเนี่ย
โอ้อยู่หน้าทรายกลางเฟเวย์เลยครับ
ตามสั่งตามสั่ง
อืม
พันหกแจ้งเมื่อก่อนเท่าไหร่เป็นเป็นล้าน
โปรพีทครับ
โอ้
โอ้ย
ไหนดีจัด โอ้ย
วิ่งไปอีกยี่สิบ
โอ้หลุมเบิ้ลเหรอ
โอ้โห
ฮะ
เล่นกันแพงรู้ว่าผมอะนครผมว่าเล่นแพงๆนะผมเล่นกันหลุมสองหมื่น
อ่า
เบิ้ลเบิ้ลแปดเก้าด้วยเหรอ
หมื่นกีบ
เล่นแบบผมเล่นหลุมสองหมื่นนะ นี่เตะบอลเตะบอลเมื่อกี้ยิงสวน เตะบอลเมื่อกี้พัดยิงสวน
ไอ้แล้วหายไปหนึ่งยังไงครับ โอเค
สองหลุมเก็บแล้ว
เฮ้ย อันนี้ร่มอะไรอะโปรเจกต์
ร่มเลอบอนครับ
โอ้
ก็แดดเริ่มร้อนแล้ว ก็ต้องกางร่มหน่อย
สีสันสุดๆเลยนะเนี่ย
อืม ดูลายดิ
หมุนสิหมุน โอ้โห เออ
แล้วน้ำหนักเบามาก
อืม
เออ เพราะว่าผมเนี่ย ปกติถ้าเล่นกอล์ฟเมืองไทยอะมันแดดร้อนมันต้องใช้ร่ม เพราะว่าไม่งั้นแดดมันจะเผาพลังงานแต่เวลาเจอร่มหนักๆอ่ะ
อ๋อนี่
มันก็เมื่อยแขนไง
อ๋ออันนี้มันแบบเล็กเนาะ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นขนาดที่เล็กลงนะ แล้วก็ไอตัวที่จับเนี่ย มันเป็นฟองน้ำ มันก็จับแล้วมันสัมผัสดีอะนุ่มมือ
อืม พอดีมือ
อืม ใช่พอดีมือนะ อืม ไปพร้อมต่อ อ่า What it is? Minum?
I don't know. Yes, minum.
Minum
In Indonesia minum.
in Indonesia. Minum คือน้ำนะครับ อันนี้โดบเหรอ Doping
Doping. Oh yes, yes.
อ๋อนี่ doping นะครับ
Doping.
เกลือแร่นะฮะอืม
Doping and stamina.
Stamina อ่าโอเค อ่าสามหลุมสิบเอ็ดนะครับ ทางลง รางวัลใกล้ธงหน่อยไหม
เอาหัวหน้าเขาให้ไปแล้ว
อ่ะคนหน้าให้ไปละใกล้ธงนะ
ลงอ่ะ
อ่ะ
เลี้ยงข้าวเหรอ
เลี้ยงข้าว
เอา
ใกล้ธงวันนี้เลี้ยงข้าวโอ้โห แม่งกิฟเอากิฟเลยอ่ะโอ้ยเอ้ยแคดดี้บอกโหยว้ายโอ้ยเฮียกูหลังหันมามองเลยกับโพยวัน
แต่มันตกอะเกือบแต่ว่ามันไหลมันเนินมันเป็นเนินแบบอย่างเงี้ย
อ๋อไหลนะ อ่า
เออเฮ้ย ขวาไปอีก โอ้สั้นว่ะเอาอีกทีวะเลขอะไรอะ
หกตีเบาไปปะ
เออเอาอีกทีดิ อืม สั้นเว้ย
โอ้โห โดนครับ ผมตีไม่ออนโปรบุสิตตกธงเลยเนี่ย เนี่ย ตกธง
ไม่แน่จะตกไม่รู้ตกตรงไหน
ตกแถวๆนั้นเหรอ
ไม่นี่ตกนู่น
เฮ้ย พูดไปเล่น ใช่เหรอ
เนี่ย
อืม มันจะของใครคนอื่นเปล่า
ในนี้มันไม่มีนะ
หรอ
เนี่ย
เออ คือไงครับ
โดนกลางแล้วเนี่ย
แล้วปรับอะไรอ่ะ
ปักทีเตี้ยไปหน่อย
อ๋อ ปักทีเตี้ยไปทำให้โดนข้างล่างเนาะ
ข้างล่างใช่
โอเค
ก็จะสั้นลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าโดนข้างล่าง
อ่า
ที พี แอล
ฮะ
ตัว Performance Lab
ข้อมูล เนี่ย
อ่าโปรแท็บครับ
ถ้าโดนไม่ดี
ถ้าโดนข้างล่างเนี่ยมันจะสั้นลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ใช่เพราะว่าสปินมันจะเยอะ
โอเค
อืม
นี่ครับ พอปักทีสูงขึ้น ระยะเขากลับมาแล้วครับ โดนประมาณสี่สิบหลา จะบ้า
คนละ ทางไงผมรอตามลมเนี่ยโปรเจกต์เฟสสวนลมมันก็
อ่า แล้วทำไมต้องเป็นผมมันต้องโดนตลอดเลยฮะ
ก็เพราะฉะนั้นต้องตีสองทางไง
อ๋อ
อ่า กอล์ฟนี้ นี่มือโอลิมปิกนะครับคนนี้นี่ ไปเล่นโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
อืม จะรู้ไหมเนี่ยใคร อ่ะ เราเดินดูเขาแล้วกัน
See you tomorrow.
โอเค อ่ะ เราวาร์ปมาที่ คลับเฮาส์เลยนะครับ พอดีกวนติด นี่ครับ อยู่คลับเฮาส์แล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันละ เดี๋ยวพาไปเที่ยวดูห้างอินโดหน่อย นี่ ภารกิจตามหาซิมการ์ดครับ ห้างใหญ่มาก
เน็ตไหมมีเน็ตไหม
อ้าวกลับมาแล้วครับ <laughs> อินเทอร์เน็ตมาแล้ว <laughs> อ้าวเช็คเน็ตหน่อย
ฮะ
เช็คเน็ตหน่อยได้ยัง
ได้แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยลื่นเลยเนี่ย
ฮะลื่นเหรอ
ลื่นเลย
อ้าว
เอ๊ะ
โอเครอดแล้วครับทริปนี้รอดแล้วสองอาทิตย์ที่อินโด มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้ว บี หนึ่ง บี หก อ่ะ
นี่นะฮะโปรเจกต์กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะฮะ แมตช์ต่อไปของเราก็จะเป็นแมตช์สุวรรณนะครับ แมตช์ของ All Thailand Tour นะฮะ โปรเจกต์ นี่
กลับไปตั้งหลักก่อน
อ๋อ <coughs> ตั้งหลักแมตช์สุวรรณก่อนนะ
ใช่ สรุปผลงานหน่อย
โอเวอร์จบที่สิบร่วมครับ
ชื่อแมตช์อะไรนะ
โอ บี กอล์ฟ
โอ บี Golf เหรอโอ
อ่าโอ
บี Invitational เหรอ
บี ไปโอ บี ไปดอกหนึ่ง
เออโปรเจกต์ก็ โอ บี ไปดอกหนึ่งเหมือนกัน รู้สึกว่า
จะได้อินเทรนด์
เออแต่ว่ากลับมาคราวนี้รู้สึกว่าหมุด หลัก โอ บี เนี่ยมันติดมากเลยนะ
อืมที่นี่มันที่นี่มันติดอยู่แล้ว
หรือว่ามันต้องคอนเทนต์ อะไร
ใช่
คอนเทนต์ไงให้ได้ตามชื่อของแมตช์ไง ทุกคนต้องมี
อ๋อ
โอ บี
ก็ดี มันดี